ครับลุงพลไปไปเที่ยวกรุงเทพมาเป็นเป็นยังไงมั่ง คุยให้ฟังหน่อยนะครับ
ก็ มันก็ธรรมดาเนาะไปกรุงเทพอะเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวเลยหรอกไป
ก็ ก็เลยได้ได้ไปหาหมอปลาด้วยเนาะครับเนาะ
ไปกราบนมัสการ
ครับ
ไป อุทยานราชภัฏ ไปไหว้ พระเจ็ดกษัตริย์ พ่อขุนราม
ครับ
พระนเรศวร อ่าพระนารายณ์แล้วมั้งก็ยาวมีเราเรา มันมีอยู่เจ็ดพระองค์ ไปกราบ กราบขอพร ก็ก็โอเคอะคิดว่า น่าจะไปอยู่ ก็จะไปอยู่เพชรบุรี สถาบันราชภัฏ ก็
เพิ่งกลับมาเมื่อวาน
ดูศักดิ์สิทธิ์ดี
เพิ่งเพิ่งกลับมาเมื่อเช้าเลยครับ
กลับมาเมื่อวานตอนเย็น
นั่งเครื่องบินมา ก็พอดี พอดี เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี อยากเอ่ออะไรนะ อยากแค่ถามลุงพลเกี่ยวกับว่า ไป ไปเพชรบุรีไปเจอหมอปลาแล้วเป็นไงมั่งครับเนี่ย
ก็ ไป บ้านหมอปลาไปบ้านจริงๆเราไปบ้านพ่อ
ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวกินครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย ออกวิดีโอด้วย เอฟ ซี เยอะนะครับ
คนมายัง
มาตรงนี้ก็
ทุกวันเลย
ก็จะเป็น
กินข้าวไอ้ก่อนนะ
อย่างนี้นะครับก็ทุกวัน
ได้ได้รูน้ำแน่ ได้น้ำแน่เด้อ
ก็ส่วนมากก็ลุงพลก็จะ
ไม่ได้มานะหาเจ้าจักเถอะ
เจอเยอะ
หนึ่งสองสาม อีกภาพ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ โอ้เป็นกำลังใจได้เด้อ
ครับผม
เออ
แล้ว
รอ รอมันในทีวีอีกเนี่ย
กำลังใจเนี่ย
ครับ
เจริญเนาะ
แล้วลุงพลคิดว่า
ฮะ จักแล้วครับเพิ่นมา
แล้วลุงพลคิดว่าคดีนี้จะ ปิดได้ อีกประมาณสัก
ตอบบ่ได้ครับ
หาเดี๋ยวมือก่อนเด้อเด้อ
ตอบได้นะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ตอบได้เพราะว่า ตำรวจก็ยังนั่นอยู่เนาะยังเห็นเรื่องมาแล้ว
ต้องหาตำรวจ
ครับ ก็เลยว่าติดไปว่าอย่างไรก็บ่ได้เนาะ
ครับ ตอนนี้ครับ ก็บอกยังบ่ได้
ครับ
ตำรวจ
ครับ ก็อย่างว่าแหละเนาะเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องที่มันบอบบางเนาะ ถ้าเราไปเว้าปุ๊บมันก็ มันพอแล้วมันไปออกสื่อแล้วมันก็ยืดยาวเนาะ เพราะว่ามัน เราไปคาดการณ์อะไรมากไม่ได้
วนไปเลยเอา
ก็อันนี้ก็มาจากเพชรบุรีนะครับ
เปล่าระยอง
อ๋อมาจากเอาเพชรบุรี ช่วงนั้นกลับแล้วเหรอครับ กลับไวจัง มาไวไปไวเนาะเพชรบุรีไม่ทันเลย เพราะว่าเพื่อนมาไกล มันถึงว่าเพื่อนเห็นเพื่อนถามถามทางอยู่นะครับ เห็นเพื่อนถามทางว่าไปเพชรบุรีไปทางไหนใกล้เพื่อนว่า โอ้ผมก็ไม่รู้แล้ว เพราะว่าผมก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าผม บ่ค่อย คุ้นทางเพราะว่า ผมอยู่แต่ตัวเมืองอะนะ ก็เลยบ่ได้ บ่ค่อยรุ่น รู้ทางปานใด
เพชรบุรีก็สิบ่ไป ไปถึงแถว สระบุรีโคราชอะไรพวกนี้มันมีทางแยกไปทางนครสวรรค์เนาะ เนาะ ครับ น่าจะออกเลี่ยงไปทางนู้น
ออกได้
ผมก็ไม่เคยไปเนาะเราก็เลย
แล้ว
<coughs> เลยตอบไม่ได้เราไม่ใช่คนสกล
ลุงพลลุงพลครับวันวันที่หนึ่งเนี่ย
นุ่นเขาถนัดอยู่ <laughs> เราขับตามตูดเขาตลอดเลย
คุณจินตลาแก แกชวนให้ขึ้นเวที featuring เนาะเขาเรียกว่า featuring เนาะก็คือร่วมร่วมแจมด้วยนี่ลุงพล ลุงพลเตรียมเพลงอะไรไว้บ้างเนาะ
ไม่ไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียม ขึ้นอยู่กับ
ก็เห็นตอนเห็นลุงพลซ้อมซ้อมอยู่เกี่ยวกับซ้อมเพลงอะไรพวกนี้อะนะ
มีเพลงเต่างอยแหละ
อ๋อ
จะร้อง
ลองลองลองอีกเพลงหนึ่งแต่เพลงเต่างอยนี่เตรียมไว้แล้ว
เพลงเต่างอยก็เป็นเพลง
อ่า
ของพญาเต่างอยอยู่แล้ว
ครับ
จินตลามา
อ่า
ก็ร้อง
ครับ
น่าจะเป็นเพลงมันก็เป็นคอนเสิร์ตของเขาแหละ
แล้ว ครับเขาเชิญให้ไปร่วมแจมด้วยเนาะ
เราจะร้องกี่เพลงกี่เพลง
เพราะว่าก็
ผมเป็นคนสกลนครไงก็เลย
ไกล
จินตลาก็อยากให้ไปแจมด้วย
ครับ เอ้ผมผมได้ข่าวว่าลุงพลเคยเป็นนักร้องมาก่อนบ่ครับ
เคยครับเคย
อ๋อ
เคยร้องแต่สมัยปีห้า
สมัยยังหนุ่ม
ครับ
อ่ะ ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับลุงพล
ประมาณยี่สิบเจ็ด
โอ้ยี่สิบเจ็ดเนาะ
แปด
ตอนนี้ก็สี่สิบห้าแล้วเนาะ
ยี่ห้าสิบเอ็ดบ่ห้าสิบเอ็ดตอนนี้ก็
อ่าครับ
มันก็ผ่านมาสิบสองปี
ครับ
สิบสองปีก็ตอนนี้ที่อายุ สามสิบสองปี ตอนนั้นอายุสามสิบสอง
สามสิบสอง
เคยร้องเพลง
อันบ้านบ้านเดิมลุงพลนี่อยู่วานอนบ่ครับ
ครับ
โอ้เป็นคนสกลเนาะ มันมาได้เมียอยู่นี่ ผมมาปิ้งมาปิ้งกับผู้สาวอยู่นี่เนาะ
โอ้ไปได้พูดไปอยู่ สมุทรปราการ
โอ้ <laughs> ไปเจอกันอยู่สมุทรปราการโอ้แสดงว่ายังหนุ่มนี่ไปเฮ็ดเคยไปทำงานอยู่สมุทรปราการนะครับ
ครับ
ก็ คุย กับลุงพลเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวผมเอาไปตัดเอา <laughs> ผม ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะถามเรื่องไหนมั่งแต่ เอาผมไปตัดต่อเอา อืม ครับ โอ้ไอซ์ <laughs> แต่น้องไอซ์ก็ก็เป็นเขยอยู่นี่เลยเนาะ <laughs> ก็เห็นออก เห็นออกรายการทีวี ก็มาอยู่ที่นี่เลย
อ๋ออยู่นี่แหละ
มาอยู่อยู่บ้านลุงลุงพล
นอนกินอยู่นี่แหละ
แบบ ได้ได้กี่เดือนแล้วครับน้องไอซ์
ตั้ง ตั้งแต่ชมพู่เฮียมือ
อืม
สิบสองหรือสิบสามนั่นแหละครับอายมา
ได้ประมาณสามเดือนสองเดือน
ก็สามเดือนแล้ว
สองเดือนสามเดือนเนาะ
สามเดือนถามข่าว
โอ้เขาก็มาเกาะเขาเพิ่นมาเกาะติดเลยเนาะ
ครับ
เกาะติดสถานการณ์เลย เออ
เออ
ฮะเดี๋ยวหมดเหรอ เปล่าไอ